อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบสอง กันยายนค่ำวันนี้ สภาพอากาศของประเทศไทยจะเริ่มมีการแปรปรวน มีปริมาณฝนและร่องมรสุมปกคลุมประเทศไทย จับตาการก่อตัวของพายุที่จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย โดยเริ่มมีสัญญาณกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายน เหนืออีสานกลาง ตะวันออก และภาคใต้ตอนบน สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุดจากภาพถ่ายดาวเทียมขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมในทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับปลายแหลมยวนทำให้ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองบางแห่งเริ่มตั้งแต่นครศรีธรรมราชกระบี่ภูเก็ตพังงาตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสวันนี้จะมีฝนตกหนักในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำส่วนภาคกลางด้านฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนตกหนักในจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และสุโขทัยส่วนภาคเหนือตอนบนมีฝนด้านหน้าเทือกเขาฝั่งตะวันตกคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่เชียงรายฝนจะตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาส่วนตอนล่างบุรีรัมย์สุรินทร์จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ สำหรับปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายนยังมีฝนกระจายตัวจากร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากเกินกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่เกือบทั่วไทยซึ่งวันนี้ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างมีฝนเพิ่มมากขึ้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำค่ำคืนวันนี้อาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งตั้งแต่ช่วงเช้าเริ่มมีสัญญาณฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าซึ่งเป็นช่วงที่มีสัญญาณมวลอากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมมีแนวปะทะอากาศและเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้ บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ค่ำวันที่ สิบสอง กันยายนจะมีฝนที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีทั้งลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบเข้ามา จึงทำให้เกิดฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ร้อยเอ็ด ยะโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย วันนี้มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มากที่สุดเท่าที่ผ่านมา ฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เป็นภาคใต้ตอนล่างทั้งหมด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลอันดามันตอนบนมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดกำลังแรง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะนำพาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม ภาคกลางด้านหน้าเทือกเขา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างด้วย ระหว่าง สิบสองถึงสิบหก กันยายน ที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงนี้จะมีฝนลดลง เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ผลักดันให้ร่องมรสุมพัดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกแช่ตกนาน เหนืออีสานกลางตะวันออก โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่าง ฝนยังคงตกในค่ำคืนวันนี้ด้วยค่ะ สิบเจ็ด เป็นต้นไป คาดว่าบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และอาจมีฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ เนื่องจากในช่วงดังกล่าว จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอาจพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนเข้ามาที่ทะเลจีนใต้ ร่องมรสุมพาดผ่านที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ฝนตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าวเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ฤดูฝนของภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เริ่มมาแล้วค่ะ อัปเดตโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ฝนสะสมในวันนี้ จากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ตอนบนของไทยคือภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เริ่มมีฝนลดน้อยลงในช่วงค่ำวันนี้ค่ะฝนจะตกบริเวณภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ประมาณ สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ช่วงประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา จังหวัดพิจิตรจะมีฝนตกหนักทุกอำเภอ ส่วนพิษณุโลกจะมีที่อำเภอเมืองบางระกำ บางกระทุ่ม เนินมะปราง และวังทอง จังหวัดกำแพงเพชรจะมีฝนตกหนัก คลองขลุง ขานุวรลักษบุรี บึงสามัคคี คลองลาน พิษณุโลกในช่วงประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ฝนจะตกหนักที่ชาติตรการนครไทย วังทอง เนินมะปราง อำเภอเมืองพิษณุโลก วัดโบสถ์ ส่วนพรหมพิราม บางระกำ บางกระทุ่มจะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ จะมีฝนตกที่หล่มสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วังโป่ง และชนแดน ช่วงค่ำประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึงประมาณ สี่ นาฬิกาของวันที่ สิบสาม กันยายน ตอนบนของภาคเหนือเริ่มมีสัญญาณฝนลดลง ส่วนด้านหน้าเทือกเขาในจังหวัดตากยังมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยที่อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ วันที่ สิบสาม กันยายนช่วงเช้า ห้า นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงประมาณ แปด นาฬิกาจะมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขาบริเวณภาคเหนือตอนบน จังหวัดเชียงรายได้แก่พญาเม็งราย ขุนตาล อำเภอเทิงป่าแดด อำเภอพาน เวียงเชียงรุ้ง แม่จัน เชียงแสน เชียงของ เวียงแก่น จังหวัดพะเยา อำเภอปง เชียงคำ ภูซาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดน่าน อำเภอทุ่งช้าง สองแคว แม่จริม บ่อเกลือ อำเภอปัว สันติสุข อำเภอเมือง อำเภอภูเพียง เวียงสา จะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะอำเภอแม่จริม สันติสุข จะมีฝนตกหนักมาก ส่วนที่บ่อเกลือจะมีฝนเล็กน้อย ฝั่งตะวันตกอำเภองาวจังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะจะมีฝนเล็กน้อยส่วนจังหวัดแพร่อำเภอสองอำเภอร้องกวางอำเภอหนองม่วงไข่มีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงประมาณสี่นาฬิกาบริเวณตอนบนของภาคเหนือวันที่สิบสามกันยายนจะมีฝนตกไปจนถึงแปดนาฬิกาเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่สิบสามบริเวณตอนบนของภาคเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงรายแม่จันแม่สวยเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการอำเภอพร้าวเวียงแหงปางห้วยไร่เชียงดาวจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวค่ะส่วนอำเภอเสมิงแม่แตงกัลยาณิวัฒนาจะมีฝนเล็กน้อยตอนล่างของจังหวัดเชียงใหม่อมก๋อยดอยเต่ามีฝนเล็กน้อยค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีฝนที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอขุนยวมเป็นฝนเล็กน้อยค่ะส่วนอำเภออื่นๆมีโอกาสเกิดฝนได้เพียงบางเบาช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาจะมีฝนตกที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางสบปราบเกาะคา สุโขทัยในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนักที่อำเภอศรีสัชนาลัยศรีสำโรงศรีนครทุ่งเสลี่ยม สุโขทัยตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำส่วนกำแพงเพชรตากพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกจะมีฝนบางเบาในวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่สิบสามกันยายนในจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นจนถึงช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจะมีฝนตกที่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพโดยอาจมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลุ่มฝนที่ตกหนักส่วนใหญ่จะอยู่ในจังหวัดชัยภูมิพื้นที่สีเหลืองสีเขียวอาจมีฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอเมืองชัยภูมิคอนสวรรค์เกษตรสมบูรณ์แก้งคร้อบ้านเข้าหนองบัวละเวภักดีชุมพลบำเหน็จนรงค์เทพสถิตทรัพย์ใหญ่จตุรัสจะมีฝนเล็กน้อยส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนที่บัวใหญ่ประทายบ้านเหลื่อมแก้งสนามนางอำเภอคงฝั่งตะวันตกใกล้กับจังหวัดชัยภูมิฝั่งตะวันออกอำเภอประทายพิมายจะมีฝนเล็กน้อยค่ะจังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนเกิดขึ้นตอนบนของบุรีรัมย์ได้แก่อำเภอแคนดงคูเมืองสตึกบ้านด่านอำเภอเมืองบุรีรัมย์ลำปลายมาศกระสังและห้วยราชจังหวัดสุรินทร์จะมีฝนเล็กน้อยบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะได้แก่อำเภอเมืองสุรินทร์ศรีขอรภูมิขวาวสินรินทร์ส่วนจังหวัดขอนแก่นช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจะมีฝนตกหนักตอนล่างของขอนแก่นได้แก่อำเภอบ้านไผ่โนนศิลาชนบทแวงน้อยแวงใหญ่อำเภอพลฝั่งตะวันตกของจังหวัดขอนแก่นใกล้กับจังหวัดชัยภูมิจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอสร้างคอมอำเภอเพนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ำคืนวันนี้จะมีฝนประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นฝนบางๆเบาๆตกระยะเวลาสั้นๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงส่วนจังหวัดนครพนมจะมีฝนตกหนักที่ท่าอุเทนศรีสงครามนาว่าและเคลื่อนตัวไปปกคลุมจนถึงอำเภอบ้านแพงนาโทมค่ะเข้าสู่ช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตอนล่างของจังหวัดนครพนมจะมีฝนเกิดอำเภอเรณูนครธาตุพนมนาแก วังยาง ปราปาก และอำเภอเมือง ฝนจะตกหนักตอนล่างในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปแล้วช่วงดึกๆที่นครพนมค่ะ เข้าสู่เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา จังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์จะมีฝนตกหนัก จังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนตกหนัก ยิ่งดึกยิ่งมีฝนตกหนัก ส่วนบุรีรัมย์เริ่มตั้งแต่นางรองละหารทรายบ้านกรวด โนนดินแดงจะมีฝนเกิดขึ้นตอนล่างของบุรีรัมย์ค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม กันยายน ในจังหวัดหนองคายจะมีฝนตกหนัก จังหวัดเลย เชียงคาน ท่าลี่ อำเภอปากชม จะมีฝนตกหนัก ส่วนหนองคายจะมีฝนที่อำเภอสังคม อำเภอสะไคร อำเภอเมืองหนองคาย รัตนวาปีโพนพิสัยและเฝ้าไร่ค่ะ ส่วนจังหวัดบึงกาฬนั้นจะมีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอปากคาด ส่วนที่อำเภอบุงคล้าจะมีฝนน้อยค่ะ อำเภอพรเจริญมีฝนเล็กน้อย โซ่พิสัยมีฝนเล็กน้อยบางๆเบาๆค่ะ ส่วนที่เซกาบึงโขงหลงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดสกลนครตอนบนจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุม โดยเริ่มตั้งแต่อำเภอคำตากล้า อากาศอำนวยวานอนนิวาสพังโคน พันนานิคม อำเภอเมือง เต่างอย โพนาแก้ว กุสุมาน และโคกศรีสุพรรณค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ นามน กุฉินารายณ์เขาวง จังหวัดร้อยเอ็ด จะมีฝนที่โพชัยโพนทอง เสรภูมิ ทวัดบุรีทุ่งเขาหลวงอาจสามารถ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด มีฝนมาจนถึงอำเภอโพนทรายหนองฮีพนมไพรและสุวรรณภูมิ จังหวัดยโสธรวันนี้มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ทรายมูลป่าติ้ว ส่วนที่อำเภอเมืองยโสธรคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยมีฝนเล็กน้อย ตอนบนของจังหวัดยโสธรจะมีฝนตกหนักที่กุดชุมไทยเจริญ ส่วนที่อำเภอเลิงนกทาจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดมุกดาหาร อำเภอดงหลวง คำชะอี จะมีฝนเกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้ จังหวัดศรีสะเกษ มีฝนตั้งแต่ศิลาลาดบึงบูรยางชุมน้อย อำเภอเมือง ห้วยทับทัน ปรางกู่ พายุไพรบึง กันทราลมเบญจรักษ์ กันทราลักษ์ ขุนหาร ภูสิงห์ อุบลราชธานีตั้งแต่ม่วง สามสิบ เกื่องใน อำเภอเมืองอุบลราชธานี สำโรงนาเยียเดชอุดม มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม จะมีฝนตกไปจนถึงประมาณ ห้านาฬิกาค่ะ หลังจากนั้นปริมาณฝนลดลงท้องฟ้าเริ่มโปร่ง เข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนมาปกคลุมประกอบกับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศสปป.ลาวตอนล่างด้วยค่ะ ทำให้รอบนอกของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นฝนลดน้อยลงตั้งแต่มุกดาหาร ยโสธร อุบลราชธานีศรีสะเกษฝนน้อยในวันพรุ่งนี้ช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาจะมีฝนที่อุดรธานีหนองคายบึงกาฬขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ฝั่งตะวันออกชุมแสงหนองบัวไพศาลีตากฟ้าตาคลีลพบุรีช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาจะมีฝนตกหนักตอนบนของลพบุรี โคกเจริญหนองม่วงสะโบดชัยบาดาล ลำสนธิท่าหลวง ประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาฝนจะตกหนักที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี ส่วนชัยนาทจะมีฝนที่อำเภอเมือง สัพพยาสรรคบุรีหันคาเนินขาม ส่วนที่วัดสิงห์หนองมะโมง มีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีจะมีฝนตกหนักที่ด่านช้าง หนองหญ้าไซ สามชุก เดิมบางนางบวช ดอนเจดี ศรีประจัน อู่ทอง ฝนจะตกหนักบริเวณสุพรรณบุรีตอนบน ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ ผักไห่ บางบาน เสนา นครหลวง อำเภอบ้านแพรก มหาราช บางปะหัน ตอนบนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนสระบุรี มีฝนตกหนักที่พระพุทธบาท จังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี มีเมฆฝนเข้ามาปกคลุมทุกอำเภอ เพราะเป็นจังหวัดเล็กๆ ทั้งสองจังหวัดค่ะ ส่วนตอนล่างใกล้กับแนวชายฝั่ง กาญจนบุรี ท่าม่วง ท่ามะกา อำเภอเมืองกาญจนบุรี พนมทวน ห้วยกระเจา มีฝนตกบางแห่งค่ะ ในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จังหวัดนครปฐมจะมีฝนตกหนักที่กำแพงแสนบางเลน อำเภอเมืองนครปฐม ดอนตูม จังหวัดราชบุรี บ้านโป่ง โพธาราม จอมบึง จะมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าว ช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ บริเวณภาคกลางตั้งแต่ช่วงประมาณ ห้านาฬิกาเป็นต้นไป ปริมาณฝนอาจลดน้อยลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนขึ้น โดยช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักในจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ วันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนยังมีฝนตกต่อเนื่อง ภาคตะวันออก พื้นที่ถัดไปจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ววันนี้ฝนฉ่ำตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกา ส่วนฉะเชิงเทราจะมีฝนตอนบนบางน้ำเปรี้ยวบางคล้า พนมสารคาม ราชสาร แปลงยาว จังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว วัฒนานคร ตาพระยา โคกสูง อรัญญประเทศ คลองหาด เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ จังหวัดจันทบุรีด้านหน้าเทือกเขาตอนบน สอยดาว โป่งน้ำร้อนจะมีฝนเกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้ค่ะภาคตะวันออกฝนจะตกหลายชั่วโมงค่ะ เริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่ภาคตะวันออกตอนบน คือนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ส่วนฉะเชิงเทรา ชลบุรี ประมาณ ศูนย์นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าจะมีฝนกระจายตัว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ เช้าของวันที่ สิบสาม กันยายน ช่วงบ่ายวันที่ สิบสาม กันยายน บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักที่อำเภอแกลง วังจันทร์ เขาชะเมา จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี อำเภอแก่งหางแมวโป่งน้ำร้อน นายายอาม อำเภอเมืองจันทบุรี เขาคิชกูฏ อำเภอมะขาม อำเภอขลุง จังหวัดตราด อำเภอเขาสมิง อำเภอเมืองตราด บ่อไร่ ฝนจะตกในช่วงบ่ายประมาณ สิบสี่นาฬิกา ใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนช่วงค่ำ ปริมาณฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุม และมีฝนตกที่ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก เป็นพื้นที่ที่ได้รับน้ำฝน รวมทั้งฉะเชิงเทราในช่วงดึกๆ ชลบุรี ช่วงดึกของวันที่ สิบสาม จนถึงเช้าวันที่ สิบสี่ จะมีฝนเกิดขึ้นใกล้กับแนวชายฝั่ง ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ ค่ำคืนวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เตรียมรับมือพี่น้องออกกรีดยางอาจเปียกฝนได้ จังหวัดเพชรบุรีใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอบ้านแหลม เขาย้อย อำเภอเมือง บ้านลาด อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ ฝนจะตกหนัก ส่วนฝั่งตะวันตก มีฝนเล็กน้อยที่แก่งกระจานหนองหญ้าปล้อง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้พื้นที่สีแดงตกหนักถึงหนักมาก เริ่มตั้งแต่อำเภอหัวหินปราณบุรี สามร้อยยอด กุยบุรี พื้นที่สีแดงตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ตั้งแต่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทับสแกบางสะพาน บางสะพานน้อยจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดชุมพร มีฝนตั้งแต่ปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพร สวี ส่วนทุ่งตะโก หลังสวน ละแม และพะโต๊ะ มีฝนได้เพียงเล็กน้อยบางเบาเท่านั้นค่ะ ประมาณ สิบเก้านาฬิกาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนตกหนักมากที่สุด พังงานเกาะสมุยทั้งสองเกาะฝนตกหนัก อำเภอดอนสัก กาญจนดิษฐ์ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี พุนพิน ค่ำคืนวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาจะมีฝนตกหนักค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช สิชลท่าศาลา อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ฉวาง ชะอวด ทุ่งสง มีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ฝนตกหนักจะอยู่ในพื้นที่แคบๆ คืออำเภอชะอวด จุฬาภรณ์ ร่อนพิบูล ส่วนที่ปากพนัง เชียรใหญ่หัวไทรเป็นฝนเล็กน้อย ค่ำวันนี้จังหวัดสงขลา ฝนจะตกหนักที่ระโนด สทิงพระ อำเภอเมืองสงขลา สิงหนคร ควนเนียง หาดใหญ่ บางกล่ำ คลองหอยโข่ง สะเดา จะนะ เทพา จังหวัดปัตตานีจะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนในปัตตานีคืออำเภอเมืองหนองจิก ยะรัง ยะริง อำเภอแม่ลาน แนวชายฝั่งปานาเระสายบุรีและไม้แก่นค่ะ ส่วนจังหวัดยะลาจะมีฝนที่อำเภอยะหากาบัง กรงปีนัง บันดังสตา ส่วนที่เบตงมีฝนน้อย รวมทั้งนราธิวาส ช่วงค่ำวันนี้ค่ะ ปริมาณฝนที่ภาคใต้มีฝนตกในช่วงค่ำคืน เกิดจากแนวปะทะอากาศ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ตอนล่าง สิบสาม กันยายน บริเวณประเทศไทยยังมีฝนกระจายตัวโดยเฉพาะภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กลับมาพัดแรงฝนจะตกหนักช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขาภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนในช่วงเช้าวันที่ สิบสาม ไปจนถึงเช้าวันที่ สิบสี่ กันยายน ปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนั้นจะเป็นฝนเล็กน้อยหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ หากเคลื่อนตัวต่ำลงตามแนวร่องมรสุม ประเทศไทยจะได้รับผลจากร่องมรสุมที่พาดผ่าน ทำให้เกิดฝนตกชุกตกแช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าจะมีพายุก่อตัวและเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้อีกครั้ง คาดว่าเส้นทางของพายุลูกนี้จะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนและไต้ฝุ่นได้ ทิศทางของพายุยังเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน เส้นทางของพายุจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเส้นทางเดิม แต่ภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไปด้วยค่ะ เตรียมรับมือพายุลูกนี้กำลังแรงเท่ากับพายุลูกก่อนหรือไม่ ติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนชุกมากที่สุด เมื่อมีฝนตกต่อเนื่องกันยาวนาน มีฝนตกจากพายุมาเติมเต็ม จะทำให้เกิดน้ำท่วม ดินโคลนถล่มกันได้ ดินจะอ่อนตัวจากเทือกเขาและถล่มลงมาค่ะ เตรียมรับมือช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบหก กันยายนค่ะ เหนืออีสานกลางตะวันออกฝนถล่ม
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ